ครูเล็กค่ะกับรางวัลบันเทิงเทิดธรรมค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้
โอ้ทรงเกียรติมากเป็นรางวัลที่ ตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่า คือไม่เคยได้รับ พระราชทานจากท่าน นะคะก็รางวัลแรกที่ได้รับก็จากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9คือตุ๊กตาทอง
ค่ะ
แล้วก็เท่านั้นเลย <laughs> ค่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆ
ซึ่งหลายปีในวงการที่ครูเล็กแบบว่าอยู่ในเส้นทางบันเทิงมากับวันนี้ได้อีกหนึ่งรางวัลถือเป็นความภาคภูมิใจขนาดไหนคะ
ค่ะก็มีชีวิตทำงานมาก็ไม่ได้เคยคิดว่าจะทำ เพื่อรางวัลนะ ก็จะทำให้มันดีที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่เราก็คิดได้แค่นั้นว่าถ้าเราจะทำอะไรแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุด ก็คงจะเป็นอานิสงส์จากตรงความคิดนี้มั้งค่ะ
ค่ะจนถึงทุกวันนี้ศิลปินน้องใหม่ดาราน้องใหม่เขาก็มองครูเล็กเป็นไอดอล เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกพอมีเด็กๆรุ่นเด็กๆหลานๆมามองเราเป็นไอดอล
จริงๆก็เป็นครูมาหลายปีนะ เด็กๆทั้งหลายที่เติบโตเห็นอยู่ในฮอลล์นั่นก็หลายคนก็ลูกศิษย์ลูกหาบางคนก็มีลูกเอาลูกมาเป็นลูกศิษย์อีก
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นครูมานานก็มีความสุขดีค่ะเพราะว่าได้เห็น ผลผลิตของเราเติบโต แล้วก็ นอกจากเก่งแล้วก็เป็นคนดีด้วยอันนี้สำคัญมาก ก็ ชื่นใจ
ความตั้งใจของครูเล็กเองอยากจะให้วงการบันเทิงไทยของเราไปถึง ขั้นไหนในความตั้งใจของเราค่ะ
มันก็เติบโตดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จะไปถึงขั้นไหนเนี่ยก็คงจะต้องมันอยู่ที่มือของเด็กๆรุ่นน้องแล้วล่ะ
อืม อืมอืม
นะคะรุ่นเราก็ทำดีที่สุดแต่ก็คิดว่าสมัยนี้เด็กๆรุ่นใหม่เขาก็เก่งขึ้นมีการศึกษาที่ดีขึ้นที่เกี่ยวกับศิลปศาสตร์ก็คิดว่า มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพียงแต่ฝากเตือนว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ ชื่อเสียงเงินทองหรือรูปร่างหน้าตาอะไรเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนแต่เพียงแต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะดูแลสติปัญญา แล้วก็ ทำงานอย่างไม่ประมาท นะคะก็จะได้ไม่เจ็บป่วย ไม่มีอันตรายอะไรแล้วก็รักษาชีวิตให้ทำงานไปนานๆแล้วก็อยากจะ อยากจะเรียนท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปินที่เขาเก็บเกี่ยวความสามารถมามากมายเนี่ย ก็น่าจะดูแล นะคะดูแลแล้วก็อย่าทิ้งขว้างเพราะว่าคนเราเนี่ยกว่าจะเชี่ยวชาญมันใช้เวลาหลายปีเราไม่ได้ดูแต่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะเราต้องดูที่สติปัญญาความสามารถด้วย ก็อยากจะฝากผู้ใหญ่เอาไว้นะคะ
สุดท้ายอยากให้ครูเล็กฝากถึงแฟนๆที่คอยส่งกำลังใจให้ครูเล็กในทุกๆเส้นทางเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะก็ จนอายุป่านนี้ก็ยังมีFC นะคะท่านก็ให้กำลังใจอยู่เรื่อยมา ก็ต้อง คือกำลังใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ซินเซียที่สุด ที่จริงจัง มากกว่าคำชมอะไรจาก เพื่อนฝูงอะไรนะ ก็ต้องขอบคุณที่ทำให้ยังมีชีวิตอยู่และยังทำงานอยู่จนบัดนี้ค่ะเพราะว่ามี request จากคนนั้นคนนี้เอาให้ทำนั่นให้ทำนี่มันก็เลย ไม่ขี้เกียจ แล้วที่จริงๆแล้วเนี่ย ก็มีกำลังใจจาก ผู้ใหญ่ นะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งก็จะเลิกละ เกษียณละก็จะมีคำถามมาว่าปีนี้ไม่ทำอะไรเหรอแค่นี้ก็มีความสุขตายแล้ว เราเป็นตัวเล็กๆและผู้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยท่านยังมองเห็น แล้วยังไม่อยากให้เลิกไม่อยากให้ขี้เกียจ ไม่ได้ละเราต้องลุกขึ้นทำงานนะคะ ให้สมกับ ความห่วงใย ก็เลยภาวนาตนตั้งแต่นั้นว่าจะทำอย่างเนี้ย ทำให้ดีที่สุดไปจนตายอ่ะ
โอเคค่ะครูเล็กขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออินเสิร์ตนะคะครูเล็กเป็นภาพ